สวัสดีค่ะสำหรับ day three ใช่ไหมวันที่สามของเราปะ
สี่แล้วค่ะ
เอาวันที่สี่แล้วเหรอ เออวันที่สี่ของเกาะยาวน้อยนะคะ วันนี้เนาะเราก็จะมีกิจกรรม นั่นก็คืออะไรคะ
ล่องเรือยอร์ช
ค่ะวันนี้เราก็จะไป private yacht กันนะคะ แล้วก็เออแต่ตอนนี้เราก็จะไปหาซื้อของเพื่อที่จะตุนบนเรือนะคะ นะคะหลังจากที่เราเตรียมตัวมาเกือบครึ่งค่อนวันนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราจะนำลงเรือใช่ไหมคะคุณเนย
ใช่ค่ะอันนี้ด้วยค่ะนู่น
ยังไงคะและอันนี้ใครคะทรงผมนี่คือกะว่าวันนี้
คลื่นไม่สามารถทำอะไรน้องได้ ชนะ
ค่ะเป็นล็อตสุดท้ายที่จะมาลงเรือกับพวกเรานะคะเซเลบ
เซเลบค่ะ
อันนี้อะไรคะ
เราเป็น
ready หรือยังคะ
พร้อม
เสร็จแล้ว
มากอันนี้คือชุดเตรียมขึ้นเรือเฉยๆ ชุดแค่เตรียมขึ้นเรือแค่ก้าวขึ้นเรือ หลังจากนั้นเปลี่ยน
จ้า
เราจะพาเข้าลากูนโดยเราใช้ dinghy ในการเข้าลากูนเพราะว่าเรือลำใหญ่จะเข้าไม่ได้ แล้วก็อ่าค่อนข้างจะ traffic บางครั้งพอเรากลับมาจากอ่าถ่ายรูปในโซนในลากูนแล้วเราก็จะไป
อ่ะงั้นเดี๋ยวน้องลงก่อน
เอาลง
จะได้
도도한 두 눈에
Everyone's ready?
Ready.
네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher. Girl, what's your desire? 내 심장은 paradise. You're beautiful, girl, can't you see? 다들 너를
Welcome drink, welcome drink ค่ะ
걱정 마, girl, can't you see? 내 눈엔 늘 완벽해. Won't you call me when you get this? Yeah. 못 나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐.
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นไงคะวันนี้มิมี่
ดีเลยเหรอ
สนุกมาก
ครบจบขบวนสนุกคืออะไร
เต็ม
ลูกเต็ม
เยอะเลย
ใช่ไหม เออทั้งลูกทั้งคน โอ้โห ดูมุมนู้นดูมุมนู้นดูมุมโอ้
ดีอากาศก็ดี โอ้
โห
โห ไม่ยอมค่ะไม่ยอม
เออ โอเค เดี๋ยวเราไปติดตามนะคะว่าวันนี้เราจะเก็บภาพได้กี่หมื่นภาพนะคะ
แล้วเอมี่จะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อคะ
ก็แล้วแต่คุณเรือเลยจ้ะ
อากาศดีวันนี้ไม่ร้อนเนาะ
เนาะไม่ร้อนเลิศมากชอบมาเที่ยวกันนะคะ
ลูก
ไทยเที่ยวไทยค่ะ
ตามชมนะคะ
เข้าไปครับไม่แกนั่งในนี้ครับ
ทุกคนได้รูปกันจุใจไหมคะ จุใจกันหรือยัง
ยังไม่พอครับ ขอที่ใหม่ <laughs>
โอ้ ยังมีจะถ่ายสักพันใช่ป่ะ เออ
มากับอีกันอ่ะห้าพันโลก็ไม่พอ
ค่ะเราก็ได้มาถึงจุดที่เราอ่ะจะมาทานอาหารกลางวันกันนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะถ่ายรูปจุๆกันมากเลยนะคะ ดูแต่ละคนแต่ละชุดนะคะจัดเต็มมาก ฝนตกนะคะ
เร็วสิคุณนาย
อะไรยังไง ฝนตก ตอนนี้นะคะเราก็มาติดเกาะกันจริง ๆ ค่ะ เพราะว่า ฝนตกค่ะ ดูสิคะคอนเทนต์ของเราจะสมบูรณ์หรือไม่เดี๋ยวเราต้องรอดูอีกสักพักหนึ่งว่าฝนจะไปหรือเปล่านะคะ
ก็เดี๋ยวพายุมันเข้า เดี๋ยวเราจะแก้ด้วยการที่เราจะไปปักตะไคร้
อุ๊ยกล้า
เลิศค่ะน้องการพี่เชื่อ
ใช่ จะหยุดหรือว่าพายุจะมารอดู
พี่เชื่อ
เออ
พี่เชื่อ
เดี๋ยววันนี้นะคะ เอมี่จะพาเพื่อนๆนะคะ ไป ขี่เออพายคายักนะคะ ดูว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะคะ
เอาเลยกล้องขวาอย่างเดียวเลยกล้องขวาอย่างเดียวกล้องขวาอย่างเดียวก่อนกล้องขวาอย่างเดียวก่อน
ถอยรับทีนึง ถอยรับ
อ่า
พายพายถอยหลังนิดนึง
ซ้ายซ้าย
อ่าได้ได้ได้ พร้อมกันพร้อมกัน โอเคได้
Happy birthday to you. Happy birthday. Pre-birthday for my younger sister, the stubborn one, the
Happy birthday.
มานี่มานี่ค่ะมานี่มานี่
stubborn one.
You know we just fight before.
Yeah.
I can
ค้างอีดอก
เอาเอา
Make a wish.
ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว เอาใหม่เอาใหม่
เอาไหม
สำหรับตอนนี้นะคะ
มาขอบขอไฟมา
เราก็มาถึง ท้ายทริปแล้วเนาะใกล้วันนี้วันสุดท้าย แล้วก็พรุ่งนี้เราจะจะกลับกรุงเทพแต่วันนี้เป็นยังไงคะเพื่อนๆ
ปิดจ็อบครับ
พักผ่อนที่เกาะเบียร์อยู่ตอนนี้รูปเยอะมากเลย
น้องๆเป็นไง
ตอน
เออ
หนึ่ง
นี้คือ
เลือกไม่ถูก
ชั่วโมง
ยังไงคะ
รูปไม่ได้เยอะ
เยอะสวย
เราไม่เราถ่ายร้อยแต่เราลงแค่หนึ่ง
<laughs> อันนี้เป็นเรื่องของธรรมดาไม่แต่อย่างนะคะวิวข้างหลังนี้นะคะ
ทำไมอย่างนั้น
ก็อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ลองมาเที่ยวไทยเที่ยวไทยดูนะคะ ว่าตอนนี้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นโรงแรม accommodation หรือว่าต
กุบไม่ไหวกุบไม่ไหว
เอาปังเห่มือนกันนะ
างๆอาหารนะคะ ก็
ยอมไม่ไหวแล้ว
ราคานะคะเขาก็แบบว่าลดให้ special สำหรับคนไทยเนาะ
ไปเลยห้องที่เธอ
ไม่ทันแล้ว
ยังไงก็เนาะไทยเที่ยวไทยช่วยกันเที่ยวเนาะ
มาเลยค่ะอากาศก็ด
ส่งเสริมรายได้ประเทศไทยส่งเสริมี เนาะหนี พี เอ็ม นิดนึงจากในกรุงเนาะมาพักผ่อนกับบรรยากาศอย่างนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่มาชมคลิปนี้หวังว่าคงจะ enjoy กับคลิปของเอมี่บ้างนะคะ แล้วก็คลิปหน้าเราจะไปไหนอะไรยังไงคอยติดตามชมนะคะ
กด subscribe ด้วยนะคะ
Subscribe ใช่ริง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 
ใช่ค่ะสำคัญมากเพื่อจะไม่พลาดการติดต่อกับเอมี่ Srismorn ของดิฉันนะคะ
โอเค ค่ะ ค่ะ
นางทุ่มทุนในการตัดต่อเป็นอย่างยิ่งทั้ง
อ่ะ
music
โอ้ ต่างต่างค่ะรบกวนนิดนึงนะคะค่ะ
blah blah จากไทยถึงเยอรมันค่ะ
อ่ะจบค่ะจบนะคะต้องจบแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคไปค่ะ
ไปไปอย่างราชินีตอนกลับ ตอนกลับนี่คือลูกทุ่งมาก
นี่แหละค่ะเกาะยาวน้อยนะคะ เป็นอะไรที่ simple but nice
No, just you can taste more natural.
เดี๋ยวเราจะไปดูทางขึ้นนะคะ ทางขึ้นวิลล่ามันมันมาก adventure มากค่ะ
Yeah, adventure.
มาได้อยู่มา Let's บายบายสบายสบาย
Even even if you're like a uh, seem like a dangerous, but you can take a beautiful view
เออ beautiful
in up there.
ใช่ไหม
ใช
เอ่อ ฟ้าหลังฝนนะคะ เดี๋ยวดูทาง
ฟ้าต้องฝนต้องดีกว่าเสมอ
ดูทาง
แบบว่าแบบสามารถลดพลังไม่ได้
เออ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าจะถึงก็คือเบลอแล้วนะ
ไอ้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เบลอ
เลี้ยวขวา
เบลอแล้วนะ
เลี้ยวซ้าย